บอก
10 บาทบ่คะ
งาม
อ่ะ 10 บาทก็ได้ค่ะ
โอเค
เอาจ้ะ 10 บาทเนาะ
ขอบคุณค่ะ
บักหุ่งขายจังได๋ยาย
10 บาท
หน่วยละ 10 บาท อ๋อ กะซั้นหนูเอาบักหุ่งหน่วยหนึ่งนะคะ เอายายเบิดก็ได้ค่ะ เอาสองหน่วย สะเดา 10 บาทเหรอคะ มัดละ 10 บาท
เอาจักมัด
เอาสองมัดค่ะ
ปลามันบ่แห้งบ่ทันจ้ะ
กำเท่าใดคะ กำ 5 บาท
จ้ะ
เอาสองกำค่ะ
เนี่ย
ลาบหอยเชอรี่ อ๋อ ถุงละ 20 บาท ปลาแดกขายจั่งใดนะจ๊ะ กระปุกหนึ่ง 50 บาทบ่คะ กระปุกละ 50 บาท ว้า เป็นตาแซ่บนะ ถั่วกำละ 10 บาท แตงล่ะคะ แตง 20 บาท ปลาแดก 2 ปีป่ะคะ อ๋อ กระปุกละ 50 บาท
ปลาแดกบ้าน
อ๋อ นี่ปลาแดกบ้าน
บ่ได้ปรุงแต่ง
ปลาอีหยังคะ ใส่ปลา
เป็นปลาสร้อย ปลาเข็ง ปลากด ปลากระแยง ไปนำกันล่ะค่ะ เป็นปลารวม
อ๋อ ปลารวม ค่ะ ค่ะ จะไปแบ่งกับหมู่ผู้ละครึ่ง
ค่ะ
อ๋อ ยายที่ขายหอมเลยนี่ อยู่ตรงประตูโขง
ค่ะ ปัจจุบันประจำ สวนเราสิอยู่ติดกับพุดอ้อ
อ๋อ
หนองใหญ่ๆ
แล้วขายอัน แล้วปลูกหอมเลยขาย
ค่ะ กำละ 10 บาท กำละ 10 บาท
อ๋อ กำละ 10 บาท กำใหญ่ๆ เล่นปะ
ค่ะ
อ๋อ หนูเห็นยายเฒ่าๆ คนหนึ่ง แต่ว่าเมื่อกี้ซอยลาวซื้อบักหุ่งนะ ก็เลยบ่เห็นลาวขาย คิดว่าลาวบ่ได้เอามาเนาะ
บ่ได้เอามา
ปกติลาวขายแม่นบ่คะแถวนี้
แม่นค่ะ ลาวสิขายอยู่หม่องเก่ารอบประตูโขง
อ๋อ มีตลาด
มีเจ้าเดียวเหรอยาย
มีเจ้าเดียว
ค่ะ
มีมื้อใดแน่คะ
สิมีแต่วันพุธ
วันพุธ
ค่ะ
อ๋อ ยายนาง อยู่บ้านหยังนะคะ
บ้านประจันค่ะ
บ้านประจัน บ้านประจันเนาะ ยายนางอยู่บ้านประจัน เพิ่งเคยมาเทื่อแรกนี่ล่ะ จ้ะ จ้ะ ละ 10 บาท อ๋อ กะซั้นหนูเอาบักหุ่งหน่วยหนึ่งนะคะ เอายายเบิดก็ได้ค่ะ เอาสองหน่วย และนี่ก็ด้วยความบังเอิญนะคะ ที่เราได้เจอคุณยายท่านนี้ค่ะ ซึ่งอยู่ที่บริเวณหน้าประตูโขงนะคะ ซึ่งตอนที่กิกกี้อุดหนุนคุณยายนะคะ ก็ไม่มั่นใจว่าคุณยายเนี่ยปลูกผักนะคะหอมเลยนะคะ ซึ่งปลูกมามากกว่า 3 ปีค่ะ ขายตามตลาดนัดในชุมชนค่ะ ซึ่งจะขายกำละ 10 บาทนะคะในคลิปต่อๆไปนะคะกิกกี้จะพาเพื่อนๆไปบุกบ้านคุณยายนางนะคะ ซึ่งปลูกหอมเลยขายในจังหวัดมหาสารคาม ถือว่าเป็นแหล่งที่ใหญ่อีกแหล่งหนึ่งในจังหวัดมหาสารคามค่ะ